ไปกัดมัน จะหนีไปไหนอืมจะหนีไปไหน
Extra bones for you.
ล้มไปค่ะ น้องช่วยผิดที่แล้วเนาะอืม <laughs> จะช่วยเพื่อนแหม
Stop your whining.
อยู่ไหนวะ เครื่องนู้นเหรอ อ้าว ช่วยเพื่อนเหรอคะ เสร็จแน่นางนี่ ฉันเห็นแล้วค่ะ มันหนีไปไหน โอ้ย น้องหมาช่วยมีประโยชน์ทีสิ บนบ้านเหรอ อืม ยังไงล่ะหนุ่ม ไม่รอดแน่ มานี่เลยจ้ะ ฮึม จะช่วยเพื่อนเหรอคะ แหม เอาชีวิตให้รอดเถอะน้อง อีไม้เวนนี่ มันอยู่ไหนคนแกะโทเทมมันอยู่ไหน อืม อืมหนังนี่ จะเอากูนักใช่ไหม วนไม้นะใช่ไหม อืมวนไม้นักใช่ไหม จะหนีไปไหนคะ เรียบร้อยค่ะ ฮึม
Find me a rat.
จะหนีไปไหนคะ อืมจะหนีไปไหนคะน้อง ฮึม ฮึม เลิศนะตัวเนี้ย สั่งหมาเราวิ่งไวได้ด้วยนี่เป็นไงล่ะ เราก็แค่เดาค่ะ อืม มาค่ะน้องจะเล่นยังไง จะหนีไปไหนคะน้อง จะหนีไปไหน กัดมันลูก อืม บายบายจ้ะอีหนู ฮึม อืม ยังไงล่ะไอ้หนุ่ม
Find me a rat. Hurry!
กัดมัน ดีมากค่ะน้อง อืม
You are a worthy companion, aren't
อีกหนึ่งคนอยู่ไหน กัดมันค่ะน้อง ยังไงคะ อ่ะ โชว์ <laughs> อืม เอ้า ออกกันแล้วเหรอ อะไรเนี่ย โธ่ ออกไวกันจังเลยค่ะน้อง เป็นไงล่ะ <laughs> เสร็จฉันค่ะไหนเป็นไปไหนละ ตายซะอีหนู จัดการมันลูก เออ
Out of my sight! Thou dost infect mine eye.
เดี๋ยวแม่จัดการเองค่ะ อืม เรียบร้อยจ้ะ เก็บสี่เลิศเลิศปังปังตัวแม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> เออเลิศค่ะเลิศค่ะแหม